โอ้
เรื่องเราจะโดนอะไร
โดนอะไรลุงพล
โดนอะไร
ลุงพลโดนอะไร
โดนเขาย่ำยีหัวใจ
บูย คดีเก่ายังไม่จบคดีใหม่มาอีกแล้วพี่
<laughs> อย่างภาคผู้เย้าวะ บานะนี่แต่ก็ภาคกูนะ
<laughs>
ไม่ได้ภาคเขาจะเตือนนะ มันก็อยู่ได้ซ้ำนี่
อดสูแห้ง
รถสูแห้ง
<laughs>
ความสะอาดมันเรียบร้อย
ไอ้เราก็ยากหาเป็นขนมนี่เลย ไม่ได้เห็นว่าอะไร เด็กจำวันส่งวันเด็กนี่
หนักบะหนักเอาเบาสู่ ชีวิตเขาต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว แม่นบ่เฮีย
ขอบคุณ
ไม่ดิ้นก็ไม่ไม่ดิ้นก็ชักตายหรอวะ
แม่น
นะ
โอ้พกมีดมาเลย
ยุคนี้ไม่ดิ้นก็ชักตายนะ
มันก็คือมันไม่มันไม่เหมือนไอ้คนส่งน้ำแข็งนะคนส่งน้ำแข็งเขามีเงินเดือนกินเขาจะนั่งลอยแพก็เรื่องของเขาเขาจะรีบไม่รีบก็เรื่องของเขา
ปาด เขาบรรจุแล้ว
บรรจุนั่นแหละก็บอกแล้วบรรจุแล้วมีเงินเดือนไงรีบไม่รีบก็เรื่องของเขาน่ะ
เอ้ยเรามันแจ๋วกว่าราชการอีกนะจะบอกให้
ปริญญา จบป สี่ ป หกเนี่ยเงินเดือนเขาก็เยอะกว่าราชการอีกส่งน้ำแข็งสุขเกียรติเอ้ย
ว่า
ไร้เกียรติแต่สุขใจ
แม่นย่องแม่นย่องหรือประชด
ด่าพร้อมแล้ว
ประชดกับบ่มุมคือเก่าล่ะประชดไปโลดบ่มุม
ว่าน้ำมันดีมัน
ถามเบิ้งแม่นย่องหรือประชด
ว่าน้ำมันดีอะไรบอกบักมิกนะว่าน้ำดีมันเหลิงตัว
อย่าเว้าได้มืออื่นมือฮื้อนี่บุญงานน่ะอย่าโทรเล็งข่อยกันแล้วกันนะ
บ่เลงดอกกูอยากจะเอาของมาบ่ทันนะ
ไปเอามามือแรงนี่โลด
เออมามือแรงมันก็มือแรงไปอยู่มือแรง
เขาเริ่มวันที่เท่าไหร่วันที่ห้า
อยู่วันที่สี่ ถึงวันที่เจ็ด
เอามืออื่นนี่ตัววันที่สี่
เออต่องานหลวงพ่ออีก
ตัวงานหอดวันที่เก้า
วันที่เก้าเด้าคือไก่
ล่ำซ้ำอีกแล้วอ้ายกู
ล่ำซ้ำอีกแล้ว
ลุงพล ล่ำซ้ำอีกแล้วนะลุงพล
ล่ำซ้ำอีกแล้วฮอดวันที่เก้า
ที่ทำไมมาลุงพลเลยดังในประเทศไปเลยนะ
<laughs> นี่ลุงพลเนี่ยอัพลงสุมือสุมือนี่ไปสาบานยังไหวบุดิ
บ่ได้สาบานอันนี้อันนี้คนผลไม้บ่ได้เกี่ยวกันกับลุงพล
<laughs> พลนี่บ่ดัง
คนนี่บ่ใครดัง
<laughs>
ถ้าลุงพลน้องชมพู่นี่ดัง คนผลไม้นี่บ่ใครดัง
อยากดังวะ
บ่บ่
บ่ดังเพราะหยังเพอเมียบ่ได้ซื้อแตนได้ซื้อเพะซื้อพร
เออเมียบ่ได้ซื้อแสนเมียซื้อพร ขอวัดย่ำไหนขอพรที่ลูกเราแต่พรเดียวก็ยังเลี้ยงบ่ไหวเลย
<laughs>
พรเดียวนี่ก็ยังเลี้ยงบ่ไหวล่ะยังให้ขอพร
รับพรเหมือนว่าบ่ รับพร
ต่อด้วยงานหลวงพ่ออีก ยาว
ลำซ้ำ
รับสมัครพนักงานเพิ่มหมอเฮีย
ว่า
คนเยอะได้ วันที่สี่ถึงวันที่เก้านี่
แล้วก็ใช่ไงวันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันที่สาม
เออแล้วเอาของมาขายขายใครวันนี้วะ ไปหาแล้วขนมเราไม่ใช่ว่าขนมอยู่ได้สามวันเจ็ดวันไหนอ่ะ กูเองที่หมายก็จำมามั่วผิด